สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว สหรัฐจี้กองทัพพม่า หยุดเดี๋ยวนี้ เรียกร้องปล่อยตัวองซานซูจี ขู่จัดการคนที่อยู่เบื้องหลัง จี้เคารพผลการเลือกตั้ง กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ออกแถลงการณ์เรียกร้องผู้นำทหารพม่า ปล่อยตัวนางองซานซูจี และแกนนำพรรครัฐบาลที่ถูกจับ ชี้ต้องเคารพเจตจำนงของประชาชน โดยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 จากกรณีที่กองทัพพม่านำโดยพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผบ.สส.ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจับกุมตัวนางองซานซูจี ที่ปรึกษาแห่งรัฐ และแกนนำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือพรรค NLD อีกหลายราย โดยได้กล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2563 ซึ่งพรรค NLD ชนะอย่างถล่มทลาย สถานการณ์ดังกล่าวสร้างความกังวลเป็นอย่างยิ่งให้กับประชาคมโลก หลายประเทศได้ออกแถลงการณ์ประณามกองทัพพม่า โดยล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ออกแถลงการณ์กรณีการจับกุมตัวผู้นำพลเรือนของพม่า โดยได้ระบุว่าสหรัฐอเมริกาขอแสดงความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับรายงานว่ากองทัพพม่าควบคุมตัวผู้นำรัฐบาลพลเรือนที่รวมไปถึงนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ สหรัฐอเมริกาขอเรียกร้องให้ผู้นำทหารพม่าปล่อยตัวเจ้าหน้าที่รัฐและผู้นำประชาสังคมเคารพเจตจำนงของประชาชนชาวพม่าที่แสดงออกในการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน สหรัฐอเมริกายืนเคียงข้างประชาชนของพม่าในความปรารถนาในประชาธิปไตย เสรีภาพ สันติภาพ และการพัฒนา ทหารต้องยุติการกระทำเหล่านี้ทันที นายเน็ตไพรซ์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้ทวิตข้อความแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าว โดยได้ระบุว่าเราเรียกร้องให้ผู้นำทหารของเมียนมายุติการกระทำเพียงเท่านี้ และปล่อยตัวเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงผู้นำภาคประชาสังคมทั้งหมด รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยพลเมืองของประเทศตามระบอบประชาธิปไตย สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของประชาชน นอกจากนี้สำนักข่าว AFP ได้รายงานว่าสหรัฐอเมริกาได้ออกแถลงการเรียกร้องให้กองทัพเมียนมาปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาล ซึ่งรวมไปถึงนางองซานซูจีที่ถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้ พร้อมทั้งเตือนด้วยว่าจะดำเนินการตอบโต้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยในขณะที่เจนซากีโฆษกทำเนียบขาวได้ระบุว่าสหรัฐอเมริกาคัดค้านทุกความพยายามที่จะขัดขวางผลการเลือกตั้งหรือขัดขวางกระบวนการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยและสหรัฐจะดำเนินการกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำดังกล่าวเราเรียกร้องให้กองทัพและทุกฝ่ายยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมและปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวในวันนี้ ซากีระบุและว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้รับรายงานสถานการณ์ในเมียนมาแล้วโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นทหารพม่านี่แย่มากไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองทหารมีหน้าที่เป็นรั้วของชาติปกป้องรักษาดินแดนแต่กลับเจือกอยากมาบริหารเองแย่มากๆพวกทหารพม่า ลุงข้างบ้านของผมมีการสะดุ้งเลยทีเดียวนะครับ พม่าเลียนแบบไทยหรือเปล่าจับขังผู้ชนะเลือกตั้งและแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้นำแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ตัวเองบริหารประเทศยาวๆขอให้สหรัฐเข้าช่วยทีเถอะมันจะได้ล้มเป็นโดมิโนเข้าหาภูมิภาคนี้ทันทีซึ่งไทยจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วย จัดการสักทีกับทหารระยำเชือดพม่าให้ไทยดูสักทีสิ นี่ล่ะคือทหารเลวเหมือนกับตูบอยากมีอำนาจแต่มันขาดวาสนาเลยปล้นทำทุกอย่างให้ได้มาซึ่งความเลวทหารชั่วๆแบบนี้เหตุการณ์มันคุ้นๆเหมือนที่ไหนนะครับผมนี่นึกไม่ออกเลยนะครับเสพติดอำนาจคงไม่ปล่อยให้หลุดมือง่ายๆหรอกไม่ชอบเลยผู้นำที่ยึดอำนาจไม่ว่าประเทศไหนจุดมุ่งหมายเหมือนกันคือความร่ำรวยเหนือคนอื่น งานนี้ประชาชนจวกยับน่าละอาย ปมตำรวจสลายม็อบต้านรัฐประหารเมียนมาหน้าสถานทูต หลังกลุ่มชาวเมียนมาและคนไทยเรียกร้องประชาธิปไตยโดยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 บริเวณหน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย ถนนสาทรเหนือเขตบางรักกรุงเทพ ได้มีการรวมตัวจากกรณีเกิดรัฐประหารเมียนมาโดยได้มีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ซึ่งมีผู้เข้าร่วมทั้งชาวไทยและเมียนมา โดยภาพรวมเป็นไปอย่างราบรื่นกระทั่งเวลาราวๆ 17 นาฬิกาได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนพร้อมโล่ได้เข้ากระชับพื้นที่ภายหลังจากประกาศให้ยุติการชุมนุมภายใน 30 นาทีเนื่องจากเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคโดยเจ้าหน้าที่ตั้งแถวบนถนนสาทรเหนือเดินเท้าขยับเข้าไปทางผู้ชุมนุมขณะที่อีกฝ่ายมีการนำกรวยปาเข้าไปยังแถวของตำรวจทำให้เกิดความชุลมุนโดยมีเสียงดังปั้งคล้ายระเบิดมีกลุ่มควันสีขาวแต่เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าต่อไป จากนั้นเวลา 17:02 น.มีเสียงดังปั้งอีกครั้งในลักษณะเดียวกัน ประชาชนทั้งไทยและเมียนมาพากันแตกตื่นในช่วงนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย1รายจากการถูกของแข็ง เวลา 17:10 น.เจ้าหน้าที่ได้นำแผงเหล็กกั้นบนถนนหน้าสถานทูตเมียนมาและมีการปิดการจราจรบางส่วนบนถนนสาทรเหนือรายงานข่าวแจ้งว่ามีผู้ถูกจับกุมอย่างน้อย3รายจากเหตุการณ์ดังกล่าวหนึ่งในนั้นคือกาดกลุ่มวีโวเบื้องต้นนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตผู้สมัครสสพรรคไทยรักษาชาติเข้าปฐมพยาบาลเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนจากเหตุกระชับพื้นที่ต่อมาเวลา 17:34 น.คุณเคสครั้งพิบูลอาจารย์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นรถตำรวจสน.ยานาวาเพื่อไปพูดคุยกับกาดวีโวรายหนึ่งซึ่งมีสถานะเป็นนักศึกษาบรรยากาศเวลา 17:40 น.ยังคงมีการปิดถนนบางส่วนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประจำการบริเวณฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์โบกรถยนต์ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนปั้นขณะที่ชาวเมียนมาจำนวนมากทยอยเดินทางกลับ โดยในขณะที่นายปิยรัตน์ กาดกลุ่มวีโวได้กล่าวว่าเรารอดูสัญญาณการต้านรัฐประหารของชาวพม่าเองรวมทั้งคนไทยและทั่วโลกเราได้มาผนึกกำลังร่วมกันตอบโต้ไม่ยอมรับรัฐประหารหลายคนบอกว่าไม่เกี่ยวกับไทยแต่เรายืนยันว่าตราบใดมีรัฐประหารก็แสดงถึงความไม่เคารพสิทธิที่ยังมีอยู่ในโลก โดยได้มีการแถลงการประณามการรัฐประหารในเมียนมาจากสถานการณ์ที่มีทหารของประเทศเมียนมาได้กระทำการอุกอาจก่อการรัฐประหารขึ้นในประเทศเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 64 และได้มีการจับกุมผู้นำรัฐบาลรัฐมนตรีนักการเมืองรวมถึงประชาชนหลายคนซึ่งเหตุปัจจัยในการทำรัฐประหารในครั้งนี้มาจากการที่เผด็จการทหารเมียนมาไม่ยอมให้ประเทศของตนมีประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้ง และการแก้ไขรัฐธรรมนูญของผู้แทนราษฎรและที่พวกเผด็จการทหารเพิ่งเป็นฝ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งนำไปสู่ความหวาดกลัวว่ารัฐบาลประชาชนที่ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายกำลังจะมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อลดบทบาทและอำนาจของกองทัพลง ในฐานะพลเมืองชาติสมาชิกอาเซียนเราไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ต่อการกระทำดังกล่าวประเทศไทยจะต้องไม่รับรองการทำรัฐประหารและไม่รับรองรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารไม่ว่าจะชนชาติเชื้อชาติศาสนาและความเชื่อใดๆก็ควรได้รับการช่วยเหลือจากมนุษยชาติด้วยกันเพื่อรับรองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองของทุกคน วีวอลันเทียขอเรียกร้องให้ผู้นำการรัฐประหารในเมียนมายุติการกระทำดังกล่าวหยุดการจับกุมคุมขังประชาชนและเร่งคืนประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่วนเวียนอยู่กับวงจรอุบาทแบบนี้หรอกนะ ตำรวจไทยโคตรเก่งเลยนะเรื่องแบบนี้ ทั่วโลกเขาออกมาประณามรัฐประหารยกเว้นไทยเงียบเชียวนะ ยิ่งออกมาสลายการชุมนุมแบบนี้เหมือนเป็นการบอกไกลๆนะครับว่าสนับสนุนการรัฐประหารของกองทัพเมียนมา เราสลายเขาได้ด้วยหรอ เวลาต่างชาติประท้วงในประเทศนั้นๆ ชาติอื่นเขาอำนวยความสะดวกให้นะ ถ้าม็อบชุมนุมอยู่ในขอบเขตเช่นคนไทย ประท้วงในญี่ปุ่น อเมริกาเกาหลี ถ้าเราโดนตำรวจเขาสลายการชุมนุมเหมือนเรา โดนเขาทำร้ายสิแบบนี้ ครั้งอีกแล้ว ผู้พิทักษ์เผด็จการไทย พฤติกรรมเหมือนยินดีกับการรัฐประหารของพม่านะ งงมากไทยเรา ถ้าหากประยุทธ์มาแบบประชาธิปไตยตามที่อ้าง การเรียกร้องประชาธิปไตยของพม่าที่หน้าสถานทูตเขา แต่กลับถูกสลายการชุมนุมหรือว่าไทยเราแท้ๆแล้ว มันอันเดียวกับพม่าหรืออย่างไร นั่นคือนิยมเผด็จการหรือ ทำแบบนี้คือเห็นด้วยกับรัฐประหารสินะ อย่างว่ามาจากคอกเดียวกัน เห็นชัดแล้วนะว่าพวกมันเป็นเผด็จการถึงเข้าข้างทหารเมียนมาได้การชุมนุมหน้าสถานทูตคือสิ่งที่สามารถทำได้ในทุกประเทศ อย่าใช้คำพูดโง่ๆว่าทำไมไม่ไปชุมนุมที่ประเทศตัวเอง เพราะมันจะดูโคตรจะโง่ โคตรไร้การศึกษาเลย ถ้าจะแก่ ก็อย่าแก่แต่ตัว ไม่แปลกใจเลยที่เด็กไม่นับถือพวกสลิ่ม แทนที่จะอำนวยความสะดวกให้เขาเวรจริงๆเลยนะ เขาแค่เรียกร้อง ไม่ได้ชุมนุมข้ามวันข้ามคืนสักหน่อย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ